สวัสดีครับผมเจริฟเฟอร์ วันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list สารภาพกันเลยว่าจริงๆแล้วผมทำคลิปไม่ทันผมก็เลยเอาเฮียนี้มาคั่นก่อนคลิปจะเสร็จวันไหนไม่รู้นะครับแล้วแต่ว่าอาจารย์จะปล่อยผมไปตอนไหน <laughs> คือเหมือนจะรักผมเป็นพิเศษ นั่นแหละ disclaimer กันนะครับ คลิปนี้เป็นการจัด tier list ที่เกิดขึ้นในวันที่ 4 เดือน 12 พศ 2566 นะครับ ทุกความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในคลิปเป็นความคิดเห็นของผมเพียงผู้เดียวที่ผ่านประสบการณ์การโชกโชนในการไต่ rank จนขึ้น top เซิร์ฟมา และผมก็หวังว่าจะไม่มีใครเม้นต์นะครับว่าทุกสไตล์มันเก่งหมดอยู่ที่คนเล่นเพราะว่าผมจัด tier list ของตัวละครในเกมนะครับไม่ใช่ tier list ของผู้เล่น เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลย เบสิกนะครับเบสิกเป็นตัวละครที่สำหรับผมผมมองว่าค่อนข้างจะไม่ดีเพราะว่ามันไม่มีจุดเด่นมันไม่มีเอกลักษณ์ความเร็วก็งั้นหมัดก็หลบง่าย ถึง ulti จะแรงเพราะได้รับการ buff มานะครับแต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ต้องได้รับการ buff อีกเยอะไม่ค่อยเก่งนะครับไป ขี้หมา แห้ง ต่อมานะครับ Corkscrew ค่อนข้างจะเหมือนเบสิกนะครับมันเป็นตัวละครที่เน้นการเดินกดเหมือนกันแต่ว่า Corkscrew จะต่างออกไปหน่อยตรงที่มันมีเรื่องของ heal regen ที่ค่อนข้างจะไวนะครับ ulti เบา heal regen ไวหมัดช้า dash ไวเกาะหนาเป็นตัวละครเหมือนไทรเซราทอปยืนแท้งไปวันๆนะฮะ เมื่อสำหรับผมมองก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่า patch นี้มันเน้นว่าใครเนี่ยต่อยหมัดได้หลบยากกว่ากันซึ่ง Corkscrew หมัดหลบค่อนข้างง่ายนะครับ ขี้หมาแห้งแบบแทง เคาน์เตอร์เป็นตัวละครที่สำหรับผมนะครับมองว่า stat ค่อนข้างจะดี มีการ์ดที่ค่อนข้างหนาหมัดค่อนข้างเร็วแต่ขาดอย่างเดียวคือเรื่อง damage นะครับเคาน์เตอร์มีจุดอ่อนตรงที่ถ้าไม่ได้เคาน์เตอร์เนี่ยจะไม่แรงเลย เพราะงั้น B tier นะครับ ยังไม่ประเสริฐ โกด มากิมาช็อป <laughs> โกดมันตัวละครที่มีความสามารถในการต่อยที่เร็วมากนะครับ concept ของมันถูกวางมาเป็นตัวละครที่มีหมัดเร็วที่สุดในเกมวิธีเล่นของมันคือการที่รอ cooldown skill ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ spam M2 เพื่อให้คู่ต่อสู้หลบยากมากที่สุด เพราะว่ามันเลือกหมัดที่จะออกได้นะครับทำให้การนับหมัดไม่มีผลต่อมันเลย มากิมะช็อป แฮสโลล่าสุดแฮสโลได้ buff รับ buff มานะครับเป็น buff ของการ dash ถี่ขึ้นเท่าที่ผมไปลองมานะครับก็ยังแย่เหมือนเดิม ถ้ามันไม่ทำให้ dash ติดกันได้10 รอบอ่ะมันก็ยังกากอยู่นะ หมัดของแฮสโลค่อนข้างช้านะครับโดย concept แรกของมันวางมาเป็นเหมือน สามารถหลบหมัดเก่งๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮีย จากสามารถมันเป็นสามัญว่ะเอาละ ดีไปดีดีดีแม่งขยาดปากเกินไป ขี้หมาเปียก ไม่ขี้หมาเปียกแรงไปถุงเท้าเปียก แม่งแย่มาก Hawk นะครับ Hawk มาเหมือนแฮนโลนะครับต่างกันตรงที่ Hawk จะไม่ต้องนับหมัดนะครับหมัดมาทางไหนก็หลบไปทางนั้นเหมือนกันเป็นตัวละครที่เน้นไปที่การหลบและการเคาน์เตอร์นะครับ concept ของตัวละครค่อนข้างปัญญาอ่อนเพราะผมมองว่าถ้าหลบไม่ได้ก็ตายหาแล้วเอาเคาน์เตอร์มาทำไมก็ไม่รู้เอาไป damage M2 แรงๆดีกว่าเพราะงั้นถุงเท้าเปียก มันกากมันหลบไม่ได้เลย patch เนี้ย Hitman เป็นตัวละครที่ดีนะครับมัน feel เหมือนเป็นตัวละครถือหอกที่ตีออกมาด้านเดียวหมัดของ Hitman ค่อนข้างจะหลบง่ายนะครับถ้าเล่นในจอที่ FPS สูงแต่สำหรับ rank average แบบ Diamond เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่โกงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น rank สูงเขาจะไม่ค่อยจับกันแล้วช่วงนี้ แต่ก็มีบางคนนั้นเล่นจนไปแบบ beyond ผมให้เป็น A แล้วกัน อิปโป้เป็นตัวละครลูกรักของเกมนะครับด้วยความแม่งเหมือนเป็นพระเอกมั้งไม่ค่อยโดน nerf ไม่ค่อยโดน buff ไม่โดนปรับเหี้ยอะไรเลยเก่งขึ้นเอาเก่งขึ้นเอาล่าสุดโดน nerf มานิดหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยส่งผลนะครับ ผมให้เขาไป A แล้วกันเพราะว่ามันกาดหนานะครับมันต่อต้าน Ghost ได้นิดหนึ่งคิมุระ patch นี้ผมไม่เห็นใครเล่นเลยว่ะจะบอกว่าไม่รู้ก็ดูกระดาษปากแต่ว่าดูจากความเร็วหมัดที่ไป test มารอบ2รอบก็คือไม่เคยเก่งนะครับแถมมันไม่ได้ติดแบบติด slow เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะแย่มากมันไม่ได้ดุเหมือนเมื่อก่อนแล้วเอาไปถุงเท้าเปียกลองการ์ดมันตัวละครที่มี concept เหมือน Hitman นะครับแต่จะเก่งกว่าตรงที่ลองการ์ดเนี่ยโดดเด่นทั้งเรื่องระยะกว่า Hitman มากนะครับถึงจะด้อยกว่าเรื่องความเร็วแต่เรื่องระยะกับความยืดหยุ่นในการ dash เนี่ยถือว่าโกงกว่ามากเพราะงั้นผมให้เขาไป S tier มากิมะช็อปนะฮะ เอ้ยผมลืมตั้งตัวละครระดับ A tier แม่งต้องตั้งชื่อก่อน ลุงเลิง มาฮะลูกรักผม Slugger คือแบบผมบอกนะผมรักเขามากมันเป็นตัวละครที่ผมรักที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับในสมัยก่อนกี่เลือดมานี่ไม่เห็นนะครับคำว่าคนอีสานเห็น Slugger แม่งเลือดเข้มมาก กีมาไม่เจอเจ๊กไม่เจอ สตรีมเมอร์ไม่เจอ Fearise Slugger ย้อนกลับไปอดีตการที่แม่ผมแม่งง้าง Slugger อะเอาดีเกิดมาแม่กูก็ง้าง Slugger ได้แล้ว แต่ว่า patch นี้มันค่อนข้างแย่นะครับผมอาจจะต้องดูดเลือดออกแม่งกากเกิน concept ตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่มีหมัดที่เคยขึ้นชื่อว่าหลบยากที่สุดในเกมรองจาก Ghost นะครับเป็น M2 ที่ทรงพลังที่สุดแต่ว่า patch นี้แม่ง สมองไหลเฮียแม่งโง่เกินยังไม่ประเสริฐนะครับผมก็หวังว่าเขาจะ buff มันในสักวันนะเพราะว่าผมค่อนข้างเบื่อเวลาเกมมันยืนจ้องหน้ากัน สแมัชเป็นตัวละครที่มี M2 ที่โดดเด่นรองจาก Slugger นะครับ M1 ของมันเปรียบได้เหมือนอีโป้ M2 เปรียบได้เหมือนสลังนะครับการเจาะเกราะค่อนข้างรุนแรง patch นี้บอกเลยว่าเก่งมากนะครับเพราะว่าทั้ง dash เก่งเกาะหนาตีเร็ว M2 ก็เจาะเกราะแดง ulti ก็ถือว่าใช้ได้ดีพึ่งพาได้ เก่งกว่า Hitman อีกอะ Trickster นะครับล่าสุดได้รับ buff ตีคู่มาครับจากหมัดกบเป็นหมัดกาก <laughs> ไม่รู้ไปโดน nerf มาตอนไหนนะครับ damage เจาะเกราะเมื่อก่อนที่ค่อนข้างแรงตอนนี้ตีไม่เข้านะครับกากมากแต่ว่าดีกว่าแฮนโลตรงที่มันตีเร็วกว่านะครับบอกเลยว่ายังไม่เน่าเท่าแฮนโลอะ ขี้หมาแห้งวูฟเป็นตัวละครที่มีการลง combo และลวดลายที่งดงามมากนะครับมันตัวละครเดียวในเกมเลยที่ต้องใช้ combo จริงๆเพื่อให้ศัตรูหลบได้ยากมากที่สุด ส่วนทั้งเรื่องของ stat นะครับตีค่อนข้างจะเร็วนะครับ M2 ค่อนข้างจะหลบง่ายนิดนึงแต่ว่าถ้าวาดลวดลายดีๆก็หลบได้ยากเหมือนกัน ulti เบานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ main วูฟก็จะกด ulti กันตอนต้นเกมนะเท่าที่ผมรู้สึกก็จัดว่าใช้ได้อ่อนกว่าอีโป้นิดนึง บูเลตโอ้ยไม่อยากพูดอะตอนมันมาแรกๆนี่ผมหวังว่ามันจะมาเป็นอีโป้ตัวใหม่นะจะมาเป็นตัวที่เก่งกว่านี้ แต่ยิ่ง Ghost เก่งเท่าไหร่นะครับบูเลตมันยิ่งโง่อะตัวมันกระจอกมากมันโดนปรับเหี้ยอะไรมันไม่รู้ผมไม่อยากเล่นเลย ถุงเท้าเปียก Iron Fist Iron Fist นี่เป็นตัวละครที่เคยได้รับการสบประมาทนะครับไม่รู้ว่าเขาทำคอนเทนต์หรือเปล่าจาก TikToker คนหนึ่งนะเขาบอกว่า Iron Fist เป็นตัวละครที่กากนะครับเพราะว่ายิ่งคุณ กด M2 มากเท่าไหร่คุณยิ่งจะเต็มเกมตามมากขนาดนั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ Iron Fist ส่วนใหญ่เขาไม่กด M2 กัน เขาจะเน้น M1 นะครับ แล้วก็เน้น ulti ตอนท้ายเกมเพื่อให้ความได้เปรียบมากที่สุด เพราะงั้นผมจะจัดมันไว้ที่ S tier นะฮะ มันเป็นตัวละครที่เก่งมากจริงๆ เพราะว่าคุณนึกภาพอะคุณแค่ต่อยแม่งให้ล้ม2และ ulti หนึ่งทีแม่งก็จบเกมแล้ว Turtle ตอนแรกๆมานี่โหดมากเพราะว่า patch นั้นยังหลบง่ายนะครับ แต่ว่าหลังจาก Turtle มาได้ประมาณ 2-3 วันเกิดการปรับ patch ใหม่นะครับทำให้ Turtle เนี่ย หลบยากมาก ตัวละครแม่งในเกมไม่หลบยาก มึงจะยืนจ้องหน้ากันก็ไม่ได้ แม่งแบบกังอะ ดีกว่า Hawk นิดนึง ดีกว่าแฮนโลถุงเท้าเปียกระดับ tier บน Shotgun ผมคิดว่า คนอาจจะอยากรู้ผมเห็นหลายๆคนนะครับในกลุ่มเด็กเฟสนะครับแบบ กลุ่ม community ไทยเนี่ยค่อนข้างจะชอบเอา Shotgun เนี่ยไปบนสุด เป็นหมัดเก่งเป็นหมัดเทพมี bug นะพี่แบบตึงมาก มึงฟังกูนะ ยังไม่ประเสริฐ